เดินผ่านมาเจอสองท่านนี้ครับเตรียมกำลังจะจัดรายการ แล้วก็ มันก็มีกระแสเรื่องของ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นกระแสที่ในโลกโซเชียลเขาก็ถามถึงพูดถึง แล้วก็คนนี้ครับ พี่เติ้ลวรภพแกก็เรียกมาบอกว่ามานี่มานี่เดี๋ยวถ่ายรายการเลย เอาความไม่รู้มาถามแทนพี่น้องประชาชนว่าคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมเรียกถูกใช่ป่ะ
อ่าถูกครับถูกครับ
เรียกถูกใช่ป่ะ
ครับ
คริปโตเคอเรนซีคืออะไรใช่ไหมเพราะว่าใน
อืม
Facebook วันนี้เนี่ยอะไรนะ ETH Bitcoin
อืม เหรียญหมา
Dog
เออ
อะไรอีกอะไรนะ เหรียญโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยผมเรียกไม่ถูกอ่ะ
ตู่ ตู่คอยโทนี่บูซัม
ตู่ คอย <laughs> ก็เดี๋ยวลองมาถามกันดูนะครับก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกเชนเหรอ
อ่า
อืม
บล็อกเชนเหรอบล็อกเชนคืออะไรคุณเท้ง
ก็
บล็อกเชนเหรอครับจริงๆก็เป็นเทคโนโลยีที่เอามาทำคริปโตเคอเรนซีอธิบายง่ายๆก็คืออย่างนั้น <laughs> ยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจคืออะไรอยากให้นึกภาพงี้คุณกายถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าถ้าพูดถึงในโลกของโลกการเงินนะแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราเอาเงินไปฝากธนาคาร
อืม ครับ
ธนาคารก็เขาก็จะมีระบบสมุดบัญชีของเขาจดว่ากายมีเงินฝากเท่าไหร่เติ้ลมีเงินฝากเท่าไหร่
ใช่ ใช่
แบงก์ก็เป็นคนถือใช่ไหม
ใช่
ถึงเวลาเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของธนาคารที่คดโกงเนี่ยผมก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแอบไปลบเงินฝากคุณกายออกก็ได้ เพราะว่าแบงก์เป็นคนถือข้อมูลคนเดียวแต่ในโลกของ
อืม แต่เจ้าของเขาก็รู้เนี่ยว่าเขามีเงินเท่าไหร่
อ่าใช่แต่อันนั้นคือคุณกายจะไปโวยที่แบงก์ไงแต่ถ้าแบงก์มีแบบลูกค้าเป็นพันรายเลยเขาก็จะบอกว่าธนาคารก็บอกว่าคุณกายมาโวยวายอะไรแบบว่าพูดไม่น่าเชื่อถือเราเขาไม่ได้โกง
อ่า อ่า อืม
ใช่ไหมตราบใดที่คนอื่นอีกพันคนเนี่ยสมุดบัญชีเขายังดูปกติ
อืม
ใช่ไหมแบบนี้คุณกายอาจจะโดนโกงมันเป็นทีละคนทีละคนก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็ยังดูว่าเฮ้ยแบงก์เนี่ยยังมีสิทธิ์ไปโกงได้เพราะเขาเป็นคนถือข้อมูลทั้งหมด แต่ในโลกของบล็อกเชนหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยทุกคนถือสมุดบัญชีของทุกบัญชีเลยนะ คุณกายก็จะถือของเติ้ล แล้วก็ถือของตัวเอง
แล้วผมไปถอนเงินของพี่เติ้ลได้
ไม่ได้ไม่ได้แค่เห็นแค่เห็น
ไม่ได้ แค่เห็น
เห็นเลขบัญชีแต่ไม่เห็นชื่อว่าเป็นชื่อเติ้ลแต่เห็นเลขบัญชีเติ้ล
อ่า เห็นเลยว่าผมมีเงินเท่าไหร่
อ๋อ
คุณ
อ่
อ๋อ
กายจะ
า
ไม่ได้เห็นเลยว่าพี่เติ้ลมีเงินเท่าไหร่แต่เห็นว่า
เห็นเลย ไม่เห็นเลยว่าผมมีเงินเท่าไหร่ผมโอนให้ใครบ้างแต่ไม่รู้ว่าบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีของผม
เอา
เห็นแค่เลขบัญชี
อ๋อ
เห็นแค่เลขบัญชีคือหมายถึงว่าทุกคนเห็นหมด
อ่า อืม
แต่ว่าเฉพาะเจ้าตัวนะถึงเข้าไปโอนออกได้
อืม
อ๋อ
อ่า
เติ้ลเองก็จะเก็บสมุดบัญชีของทุกคนเห็นแค่เลขบัญชีของทุกคนเห็นจำนวนยอดเงินของทุกคนการทำแบบนี้มันก็ทำว่าเฮ้ยมันไม่มีธนาคารกลางคนไหนที่จะมาแก้ข้อมูลได้เพราะทุกคนถือสำเนาบัญชีไว้หมด
ไม่แล้วผมเห็นของพี่เติ้ล
อืม
ว่าพี่เติ้ลมีเงินอยู่100
ครับ
แล้วพี่เติ้ลจะไปโอนออกตอนไหนผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าพี่เติ้ลเหลือ90 บาท
ก็ทุกครั้งที่เติ้ลเขาโอนตังไปให้คนอื่นนะมันก็จะมี
จะบอกทุกคนเลย
มันจะมีการตะโกนบอกทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนจดบันทึกไปพร้อมๆกันว่าเติ้ลน่ะตัดบัญชีออกไป10 บาท
อ่ะ
โอนไปให้ใคร
เอางี้ผมเล่าอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อันนี้มีจริงๆต้องบอกว่าเอามาจากสสพี่เอิร์ธแหละเขายกตัวอย่างหนึ่งผมชอบมาก
อืม อืม
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเหมือนนึกภาพว่าเรา centralize ก็คือเราเชื่อในตัวกลาง
อืม
เชื่อในคนกลางเชื่อในผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
อืมอืม
เราก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่าเฮ้ยวันเนี้ยผมไปฝากเงินผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็ลงสมุดบัญชีให้เราว่าเรามีเงิน100 บาท
อืม
ถูกไหมครับนั่นคือเราเชื่อผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าถ้าเป็นระบบ decentralize คือระบบบล็อกเชนเนี่ยคือทุกคนถือสมุดบัญชี
ครับ
พร้อมกันหมดเลย
อืม
แล้วเวลาจะโอนให้ใครก็ทุกคนก็มาประกาศกลางหมู่บ้าน ว่าเอ้ยนายกจะโอนให้นายขอ10 บาท
อืม
ทุกคนก็ลงจดพร้อมกันว่านายกโอนให้นายขอ10 บาท
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนเชื่อจริงๆว่าเฮ้ยตอนเนี้ย นายขอมีเงินเท่าไหร่นายกมีเงินเท่าไหร่เพราะว่ามันก็บอกทุกคนพร้อมกัน
อืม
ก็คือไม่มีใครเป็นตัวกลางไม่มีใครเป็นคนที่ถือข้อมูลอยู่คือไม่มีผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ครับ
ซึ่งในโลกการเงินเนี่ยผู้ใหญ่บ้านคนนั้นก็คือธนาคาร
อืม
อืม
อ่ะถูกไหมครับแต่พอเป็นโลก decentralized เป็นโลกบล็อกเชนเนี่ยทุกคนถือสมุดอย่างนี้อยู่แล้วก็เวลามีใครโอนให้ใครก็บอกทุกคนเลย
อืม
อันนี้ผมถามแบบไม่รู้ไม่รู้นะผมถามว่าแล้วเขาจะรู้ไปทำไม
ครับ การที่บอกทุกคนเนี่ยเพื่อว่าทุกคนจะได้เชื่อไงว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีการโอนจากนายกไปนายขอแล้วนะ
อืม
และนายกมีเงินเท่าไหร่นายขอมีเงินเท่าไหร่
อืม
อ่า
บอกเพื่อให้ทุกคนถือสำเนาข้อมูลที่เหมือนเหมือนกันเพื่อที่ไม่มีตัวกลางคนใดคนหนึ่งมาแอบแก้ข้อมูลได้โดยที่ไม่บอกคนให้คนอื่นรู้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ จะได้เชื่อในชุดข้อมูลเนี่ยว่าใครมีเงินเท่าไหร่
อ่า ใช่ เชื่อถือได้
อืม
ว่าจะได้เชื่อถือได้ว่ามันไม่ได้มีเงินเพิ่มมานะเงินเราไม่ได้หายไปนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเงินมันมีตามที่ข้อมูลมันจำกัดไว้
อืม
ครับ
ทีนี้มันก็เริ่มจาก ทีนี้มันมาดังเพราะว่ามันมีบิตคอย
ครับ
บิตคอยคือ มันมีในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้มีคนใช้ชื่อนามแฝง
บิตคอยนี้ได้ยินมานานมากแล้วนะตอนผมรู้จักครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณกี่หมื่นเอง7-8
จริงมี
หมื่นอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
อ่า
วันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะเติ้ลล่าสุด
ตอนนี้1.2 ล้าน
1.2 ล้าน
นั่นน่ะสิตั้งแต่ทำความรู้จักกันวันแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยัง
อืม
ทำงานอยู่แล้วก็มีคนพูดกันอย่างเงี้ยแหละบอก 7-8 หมื่นเนี่ยมีคอมพิวเตอร์มาตั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็มีซื้อขายไอ้เรายังงงเลยว่า
อืม
เอาเงินจริงๆไปซื้อตัวเลขแล้วก็ไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนด้วยแต่หลังๆเห็นเขารับซื้อเป็นซื้อรถซื้อ
อืม อืม
ซื้อรถได้แล้ว
บ้านซื้ออะไรก็
อืม
<laughs> นะเพราะฉะนั้นแล้วตกลงมันคือสามารถใช้ได้จริงหรือยังในโลกความเป็นจริงเนี่ย
จริงๆเนี่ยก็บอกว่าพอทุกคนเชื่อถือได้จากที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าทุกคนถือสมุดบัญชีคนละเล่มเหมือนกันเนี่ยพอเราเชื่อถือได้ว่าข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลจริงมันก็เลยเกิดเป็นเหมือนเป็นเงินจริงๆขึ้นมาได้ไงคุณกาย
ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ยพอคุณกายเอาเงินจริงไปแลกเงินบิตที่เป็นบิตคอยเนี่ยเราเชื่อถือได้ว่าเฮ้ยจะไม่มีใครโกงอยู่ดีๆเฮ้ยบิตคอยในบัญชีกายจะหายไปไม่มีทาง พอมันจับต้องได้จริงๆมันเชื่อถือได้จริงๆเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีมูลค่า
อืม แล้วเราเก็บไว้ในนั้นเรามีดอกเบี้ยไหม
ยังแต่จริงๆเดี๋ยวเติ้ลจะมาเล่าทีหลังว่ามันจะเริ่มมีพวกนี้เอาโลกในธนาคารจริงๆเนี่ยไปอยู่บนบล็อกเชนแล้วกำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้
อืม
อ่า ครับนี่มีแฟนคลับเราคุณ SP นะครับบอกว่าช่วงนี้ติดดอยอยู่ครับ <laughs> ผมว่าหลายคน
ติดดอยนี่คือ ซื้อไปเยอะ
อืม
ซื้อไปเยอะ ช่วงนี้ก็ผมเห็นหลายๆคนนะครับไม่หลับไม่นอน
อืม
กดซื้อกันเป็นล่ำเป็นสัน
ครับ
ซื้อกันไม่หยุดไม่หย่อน แล้วก็โพสต์กันในโซเชียลมีเดียตัวนู้นตัวนี้ทำให้ได้รู้ราคากันมาว่าราคาประมาณไหนอะไรยังไงก็ทราบอยู่ว่าประมาณ
อืม
ล้านกว่าบาท
อืม
นะ
อืม
ค่อนข้างสูง
อืม
สูงมากครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ในโลกความเป็นจริงมันจะเป็นยังไงคุณเท้ง
ครับ คือถ้าในอนาคตเนี่ยสมมุติว่าทุกคนเริ่ม adopt หรือเอาไปใช้อ่ะคุณกายทุกคนเริ่มเชื่อถือใน Bitcoin มากขึ้นนะนึกถึงภาพคุณกายก็มีแอป wallet คล้ายๆแอป
ครับ
e-banking ทุกวันเนี้ย
ครับ
ผมก็มีแอปของผมที่ถือ wallet ของ Bitcoin อ่ะ
อืม
แต่จริงๆต้องบอกก่อนนะว่า Bitcoin ตอนนี้มันไม่เหมาะเอามาเป็น payment นะเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันสูงแต่ที่ต่างก่อนสมมุติว่าทุกคนติดตั้ง
อืม
Bitcoin หมดตอนนี้อีกหน่อยเราใช้ Bitcoin เป็นสกุลเงินจริงก็ได้ในการซื้อขายสินค้าและบริการ ถูกไหมผมซื้อของจากคุณกายผมก็โอนบิตคอยน์ไปให้คุณกายได้ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วอย่างนี้พนักงานบริษัทคุณเท้งต่อไปจ่ายเงินเดือนผ่านบิตคอยน์ได้เลย
ก็ได้ก็ได้ <laughs> ก็ได้ครับเป็นไป
คือ
<laughs>
ได้
จริงๆต้องบอกว่าตอนบิตคอยเขาสร้างมาเนี่ยคือเขามองถึงการใช้งานแบบนี้นะ
อืม อืม
อืม
คือเหมือนโอนเงินข้ามประเทศ
อืม
คือจะได้ว่าไม่ต้องแบบปกติเราโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยเราต้องรอเป็นวันเลย
อัตราแลกเปลี่ยน
อืม
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะมันมีเรื่องการรอด้วย
อืม
อืม
คือเราโอนเงินไปสมมติเราจะไปญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
เราจะโอนเงินให้คนญี่ปุ่นแล้วกัน
อืม
เราต้องรอเป็นวันเลยนะกว่าเขาจะได้แล้วก็ค่าธรรมเนียมมันก็แพงมาก
อืม
ตอนที่ราคาบิตคอยมันน้อยๆอ่ะ
อืม
ค่าธรรมเนียมมันถูกใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เร็วคือแบบ ไม่กี่นาทีก็ได้แล้วไปถึงนู่นแล้วคนที่นู่นก็เอาบิตคอยไปแลกเป็นเงินเยน ดังนั้นเนี่ยมันก็ออกมาเพื่อมีประโยชน์ตรงนี้อยู่แต่ว่ามาถึงวันเนี้ยพอราคาบิตคอยมันแพง
อืม
กลายเป็นว่า ค่าธรรมเนียมมันเลยแบบเป็นหลักเป็นพันกว่าบาทไปแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องได้ไปซื้อรถ
อืม
ซื้อบ้านแทน
อืม
คือมันเอามาใช้ ทั่วๆไปอ่ะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันราคามันแพง
อืม
อืม
มันก็เลยมีความพยายามในคนพยายามคิดค้นเหรียญอื่นๆที่เข้ามาตอบโจทย์มากขึ้นที่เราเห็นมีเหรียญ หลายๆวงเนี่ยก็คือคนพยายามจะแก้โจทย์เหล่านี้
ใช่ใช่ คือมันเริ่มมาจาก Bitcoin นี่แหละ
อืม
concept เรื่อง decentral เรื่อง Cryptocurrency Blockchain แล้วมันก็เลยมีออกมาต่อยอดมากขึ้น
ครับ
ก็จะมีต้องมาไล่ตั้งแต่ Ethereum
อืม
เป็น smart contract
อืม
พี่เท้งอาจจะลองเล่าหน่อยว่าไอ้ smart contract เนี่ยมันจะเริ่มเกี่ยวกับ การใช้งานอย่างอื่นยังไงบ้างนอกจากเป็นแค่สกุลเงิน
อืมคือ
Smart Contract
Smart Contract ก็แปลตามตรงตัวตามภาษาอังกฤษก็แปลว่าสัญญาอัจฉริยะ
อ่า
อืม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะเข้าใจขึ้นหรือเปล่าแต่หลักๆมันก็คือบอกว่าสมมุติว่าเหมือนถ้าเราบอกว่าเรามีกฎหมายใช่ไหมคุณกาย
ครับ
ทุกวันนี้กฎหมายมันเป็นแค่ตัวอักษร กฎหมายมันจะทำงานก็ต้องเอาใครสักคนหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐไปตีความ
อืม
หรือให้ศาลไปตัดสิน
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนว่าเฮ้ยเราจะตีความเข้าข้างตัวเองก็ได้อะไรก็ได้ แต่ความเป็น smart contract เนี่ยเราเขียนเงื่อนไขเป็นยังไงเป็นตัวโค้ดแล้วคอมพิวเตอร์ run ตามนั้นเลย
อืม
ความหมายคือพอเราเอาตัวโค้ดเนี่ยเอาตัวบทกฎหมายเนี่ยเงื่อนไขในการซื้อขายสินค้าและบริการกันว่าเราตกลงจะทำสัญญากันแบบเนี้ยผมจ่ายคุณ10บิตคอยน์คุณต้องโอนอะไรกลับมาให้ผมเนี่ยไปไว้ในบล็อกเชนเนี่ยทุกคนบิดพลิ้วไม่ได้ ทันทีที่เรากดปุ่มตึ้งบิตคอยน์ถูกโอนไปทุกอย่างมันจะ run ตามโค้ดบน smart contract หมดเลย นะฮะอันนั้นคือไอเดียของ smart contract
คล้ายคล้ายๆเรามีแบบผู้พิพากษา
คือเหมือน
AI อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นเลย
อืม
แต่ว่าเขาไม่มีดุลพินิจไง
ประมาณนั้น อืม
อืม
คือหมายความว่ามันเราไปบอกเราใส่ใน เราใส่ในสมุด
ตามตัวอักษร
เราใส่ในสมุดบัญชีทุกคนเนี่ยว่า
อืม
อืม
ถ้าเราทำ A เราจะได้ B
อืม
พอเราทำ A ปุ๊บเราก็ต้องได้ B
อืม
เพราะว่ามันอยู่ใน
อืม
contract
อืม
จะไม่มีการตัดสินผ่านพจนานุกรมจะไม่มีการตัดสินผ่านอารมณ์โอเค
ไม่มีละ ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมี พอมันมีคนเอา <laughs> ไอ้บล็อกเชนกับ smart contract เข้ามาเนี่ย
อืม
อืม
มันก็เลยเกิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเยอะ
ครับ
อืม
ว่าเฮ้ยถ้างั้นก็เหมือนกับมันไม่ใช่แค่เรื่องแค่เป็นสกุลเงินละเป็นโทเค็นเนี่ยมันเอาไปทำ
อืม
contract ทำเงื่อนไขทำสัญญา อะไรได้อีกเยอะ
อืม
นะครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆตอนเนี้ยมัน บูมขึ้นมาในโลกโซเชียลโลกออนไลน์แบบทุกคนโพสต์ทุกคนพูดถึงทุกคนถามถึงในห้วงเวลา2-3
อืม
วันเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลยมันเป็นเพราะอะไรครับ
ครับจริงๆมัน
เพราะมันร่วง
<laughs>
มันร่วง
ติดดอยกันเยอะ
อ่า
จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันมีหลาย wave คุณกายมันมีพัฒนาการต่อเนื่องอย่าง
ครับ
wave แรกสุดก็คือเรื่องของ Bitcoin ใช่ไหมพอ Bitcoin เริ่มไม่ตอบโจทย์มันก็จะมีเรื่องของการที่เกิด Ethereum เกิดเหรียญต่างๆขึ้นมาอีกมากมาย wave ที่3ล่าสุดตอนนี้ที่กำลังมาแรงก็คือเรื่องของ Decentralized Finance ใช่ไหม DeFi เรียกสั้นๆว่า
อืม
DeFi
ครับ
เติ้ลลองอธิบายตรงนี้ดีกว่า
คือ
DeFi อืม
คือมันมี DeFi ก็คือหมายความว่าเขาเอา โลกการเงินเนี่ยเข้าที่ของที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของบล็อกเชนโลกของคริปโต
โลกการเงินคือธนาคารถูกไหม
อ่าใช่
อืม
เอาธนาคารเข้าไปอยู่
มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ย อย่างที่คุณกายถามอ่ะไอ้บิตคอยเนี่ยจริงเรามีเอาบิตคอยไปฝากแล้วเราได้เงินนะได้ดอกเบี้ย
ครับ อืม ครับ
มันมีอย่างนั้นแล้วเหตุผลเพราะว่ามันก็มีคนไปกู้ออกมาเป็นเอาบิตคอยไปกู้
อืม แต่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยคนที่เขาซื้อขายอยู่เนี่ยเขาสามารถเอาเงินจริงๆในธนาคารโอนไปซื้อเป็นบิตคอยน์แล้ววันเช้าวันรุ่งขึ้นก็เอาจากเป็นบิตคอยน์เป็น Ethereum เป็น
อืม
ด็อกเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นชื่อของตัวสกุลเงินอ่ะก็
อ่าครับ
transfer มาเป็นเงินสดเอาไปใช้จ่ายได้
อืม
มันสามารถแบบแลกเปลี่ยนได้วินาทีนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือมัน
เดี๋ยวนี้นะสมัยนี้ใช่ไหม
จริงๆถ้าไปดูอย่างเมืองนอกเนี่ยคือเขาก็ใช้พ่วงกับบัตรเครดิตเลยนะ
ครับ
คือมันมีวีซ่าคริปโตเลยนะ เหมือนกับว่าเราก็ตัดบัตรเครดิตแล้วเราก็แต่ว่ามันตัดเงินจากคริปโตเรา โอเคแต่เมืองไทยมันยังไม่ถูกยังไม่มีคือมันยังไม่ถูกกฎหมายมันยังไม่
อืม ยังไม่มี อืม
regulation ยังไม่อนุญาต
อืม
แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยมันไปถึงขั้นนั้นแล้ว
และตอนนี้การซื้อขายแบบเนี้ยอย่างเช่นเอาเงินบาท
ครับ
ใน book bank ในแอปพลิเคชัน
อืม
ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน อะไรนะคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เปลี่ยนจากตัวเนี้ยมาเป็นเงินเนี่ยอันเนี้ยถูกกฎหมายอย่างในบ้านเรา
อืม
จริงๆกลตเขาก็จะมีเป็น license ก็คือ license ศูนย์ซื้อขายแลกเปลี่ยน อันเนี้ยคนที่มี license เนี่ยก็ดังๆอย่าง
อ๋อ
Bitkub หรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเหมือนเอาคนเนี่ยคนไทยเนี่ยก็เอาเงินบาทเข้าแล้วก็ไปซื้อบิตคอยได้
อืม
อันนี้คือ
แล้วตอนนี้ลายเส้นจากกลตเนี่ยออกมากี่ที่แล้วครับ ให้กับกี่ที่ละ
ผมประมาณ7ผมก็จำไม่ได้นะว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่ละผมก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันก็มีอันเนี้ยถูกกฎหมาย
อ๋อ อืม
นะครับ
ราคาเท่ากันหมดทั้ง7ช่องทาง
ไม่ครับเอออันนี้น่าคิด
ให้มอง ตัว Bitkub เนี่ยคล้ายๆ SuperRich กับคุณกายรับแลกอะแต่
อ่า
SuperRich เนี่ยคือแลกจากเงินไทยไปเป็นเงินเยนเงินไทยไปเป็น
ใช่ใช่
US ดอลลาร์ใช่ไหม Bitkub คือแลกจากเงิน fiat ก็คือเงินบาทเงิน US ดอลลาร์เนี่ยไปเป็นคริปโต
อ่า
หรือแลกจากคริปโตกลับมาเป็นเงิน
อ่า
fiat
เป็นเงินบาท
ครับ
อ่าเป็นเงิน
อืม
ครับ
บาทครับ
แต่ค่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยของซูเปอร์ริชแต่ละเจ้าเนี่ยมันก็จะ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันได้
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันใช่
อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
มันแต่มันไม่เท่ากันเป๊ะ
ครับ
เหตุผลเพราะว่ามันก็คือแล้วแต่ความต้องการซื้อและความต้องการขายของแต่ละตลาดเลย
อืม
อืม
นะครับถามว่าในเมื่อโลกคริปโตเนี่ยมันยังเหมือนกับมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะ
ครับ
มันยังไม่มีประสิทธิภาพดังนั้นเนี่ยแต่ละตลาดมันก็ราคาไม่เท่ากัน
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าที่ก่อนหน้าเนี่ยจริงๆมันบูมขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มจากว่ามันเริ่มมีคนคิดเขาใช้คำว่า stable coin stable coin เนี่ยคือด้วยความที่บอกว่า Bitcoin เนี่ยราคามันผันผวนถูกไหมครับ
อืม
มันจะเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะมันยากคือเราไม่สามารถประกาศรับซื้อขายอะไรโอนเงินให้กันแล้วราคา
อืม
อืม
มันจะผันผวนขึ้นลงวันละ10%ได้เขาก็เลยขึ้นมาว่าถ้ามันควรจะมีคริปโตเคอเรนซีอันหนึ่งที่ราคาเนี่ยผูกกับ
อืม
ราคาสกุลที่เราใช้อยู่เนี่ยสมมติดอลลาร์1ดอลลาร์อย่างเงี้ยนะครับไอ้
อืม
stable coin เนี่ยก็จะอยู่ที่1ดอลลาร์ตลอดโอเคหมายว่ามันจะพยายามให้มันอยู่ที่1ดอลลาร์ตลอดเพื่อให้มันใช้งานง่าย
อืม
อ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีคนมาใช้จริงๆแล้วไงว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นถ้ามันมี stable coin อยู่ในโลกบล็อกเชนในโลกคริปโตเนี่ยเราก็เหมือนกับใช้ให้มันเหมือนเป็นจริงๆคือไปฝากเงิน ก็อย่างที่บอกว่าสมมติเอา stable coin เนี่ยไปฝาก ในโลกคริปโตในโลกบล็อกเชนเนี่ย
ครับ
ได้ดอกเบี้ยเนี่ยเยอะกว่าฝากธนาคารจริง ดังนั้นมันก็เลยเกิดซับเหมือนกับมีบูมขึ้นมาเขาเรียก
อืม
decentralized finance เนี่ยว่าเอาถ้างั้นก็ไปฝากเหมือนกับไปฝากเงินหรือไปลงทุนอยู่ในโลกคริปโตเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยมากกว่าของจริง อ่า
แล้วเงินเนี่ยสมมติเน้ง
ครับ
ผมมีเงิน100 บาท
ครับ
ผมไปฝากธนาคาร100 บาทวันนี้พรุ่งนี้เช้าผมก็ยังได้ถอน100
อืม
บาท
ครับ
อืม
แต่บิตคอยหรือสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราไปฝากวันนี้
อืม
มันก็ ไม่เท่ากัน
จริง จริงๆต้องบอกก่อนว่าการที่เราเอาเงินบาทไปซื้อเป็นคริปโตเนี่ยเราไม่ได้เอาไปฝากคุณไกลเราไปแลกเปลี่ยนมันจะเปรียบเสมือนว่าเราเอาเงินบาทไปเปลี่ยนเป็น US ดอลลาร์แล้วพรุ่งนี้อัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนเพราะนั้นพรุ่งนี้ก็จะไม่ได้ถอนกลับมา100
อ๋อ
บาท
อ้าวแล้วอัตราแลกเปลี่ยนมันขึ้นกับอะไรอย่างเช่น
อืม
ยกตัวอย่าง เงินบาทแข็งค่าอ่อนค่ามันขึ้นกับสภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่นะผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านเงินเท่าไหร่ต้องถามคนนี้แต่แล้วบิตคอยน์มันหรือว่าสกุลเงินต่างๆมัน
ครับ อืม อืม ครับ อืม
reference จากอะไร
มันก็เป็นไปตามกลไกตลาดอยู่ที่ว่ามีคนอยากจะซื้ออยากจะขายเท่าไหร่
คืออย่างนี้มันเหมือนจริงๆมันก็เหมือนทุกอย่างเลยนะคือถ้าคนซื้อมากกว่าคนขาย
อืม อืม
ครับ
ราคาก็ขึ้น
demand supply
ถ้าคนขายมากกว่าคนซื้อราคาก็ลง
อืม อืม
เท่านั้นเลยดังนั้นเนี่ยมันตอบไม่ได้เลยว่าราคาบิตคอยน์ทำไมมันแกว่งเพราะว่า
อืม
อยู่ดีคนจะเปลี่ยนจะซื้อจะขายเนี่ย
คนมันปั่นเยอะ
มันเปลี่ยน
อย่างนี้
ว่ากันง่าย
เร็ว
คนดังๆก็บอกว่าผมจะซื้อตัวเนี้ย
อ่า
ๆมันก็ขึ้น
แล้วผมซื้อไปแล้ววันนี้เท่านี้
ถูกครับ
บอกผมไม่เอา
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะซื้ออีก
อ่า
เออ
มัน
มันก็ขึ้น
มันก็ขึ้น
มีคนแบบนั้นอยู่จริงครับ
อ่า
แล้ววันพรุ่งนี้ผมก็บอกว่า
<laughs> มันมีคนแบบนั้นอยู่จริง
เอาละธุรกิจของผมเลิกแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่ใช้แล้วเงินสกุลนี้มันก็ร่วงอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละครับ
มันมีคนอย่างนั้นอยู่จริงครับ
อืม
<laughs> คนนั้นก็คืออีลอนมัสก์
อ๋อ <laughs>
อืม
วันที่เขาขึ้นวันที่หุ้นวันที่บิตคอยขึ้นก็คือเขาประกาศรับว่าจะรับซื้อ
อืม
รถเทสลาเนี่ยด้วยบิตคอย
ครับ
บิตคอยก็ขึ้น
อืม อืม
วันที่ประกาศว่ามันจะไม่รับซื้อ บิตคอยแล้ว ราคาที่บิตคอยก็ลง
อืม
อย่างนี้ก่อนผมจะบอกว่าผมจะรับซื้อรถแบรนด์ผมด้วยเงินบิตคอยน์
อ่า
ครับ
ผมก็ซื้อไว้ก่อน
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประกาศเสร็จพอราคาขึ้นปุ๊บผมก็ขาย
ผมก็ ใช่
เสร็จปุ๊บผมบอกเลิกแล้วจบ
อ่า
อย่างนั้นเลย
<laughs> อย่างนี้ได้ปะ
อย่างนั้นเลยได้เลยครับเพราะว่า
โอเคงั้นคนที่ดูรายการนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวซื้อยังไงสอนผมก่อนนะจะได้ซื้อ <laughs> วันนี้นะครับผมจะซื้อเพื่อจะได้ไปซื้อไง <laughs> อ้าวแล้ว มันเป็นตัวเงินที่แบบใครคิดขึ้นมาก็ได้เหรอครับ
ก็จริงๆเนี่ยถามว่าใครเป็นคนทำบิตคอยขึ้นมาจริงๆทุกวันนี้ยังเป็นนิรนามนะเรายังไม่รู้นะรู้แต่ว่าอะไรซาโตชิซาโตชิแต่เขาบอกเป็นนามแฝงใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนเหรียญต่างๆที่เกิดขึ้นมาทีหลังเนี่ยคือพยายามแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้อย่างกรณีที่เติ้ลบอกเนี่ยเรื่อง stable coin เนี่ยก็คือมาแก้ปัญหาเรื่องนี้คุณกายที่ว่าบิตคอยเนี่ยมันราคามันแกว่ง
ครับ
transaction fee มันแพงใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
เราก็เลยบอกว่าเราจะสร้าง stable coin ตัวหนึ่งขึ้นมาก็คืออีกสกุลเงินหนึ่งใน cryptocurrency ที่ค่าของมันน่ะจะค่อนข้างผูกติดอยู่กับเงินจริงๆอย่างเช่น
อ๋อ
คือหนึ่งดอลลาร์เนี่ยก็จะบอกว่าเหรียญเนี่ยจะอยู่โทเค็นเนี่ยจะอยู่ที่1ดอลลาร์ตลอด
อืม อืม
อืม
อย่างที่บอกมันทำให้ว่าถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่กลัวกังวลความผันผวนของราคาบิตคอยเนี่ยก็มาใช้เหรียญ stable coin นี้แทน
อืม
แล้ว stable coin เนี่ยไปฝากอย่างที่บอกพอไปฝากแล้วได้ดอกเบี้ยเยอะกว่า
อืม อืม อืม
ฝากธนาคารจริงๆอ่ะ
อืม
เออมันก็เลยมีกระแสเงินไหลเข้าไปเยอะถามว่าทำไมได้ดอกเบี้ยแบบ มีถึง10%อะไรเงี้ย stable coin เนี่ย มันเยอะนะถ้าเกิดตอนนี้ดอกเบี้ยเงินฝากเราศูนย์ถูกไหมครับถามว่าทำไมดอกเบี้ยมัน10เพราะว่ามันมีคนกู้ กู้เป็นstable coin เนี่ยเหมือนกัน
ครับ
อืม
เขาก็ยินดีที่จะกู้แบบ15-20%แล้วแต่ว่าการกู้เนี่ยเขาเอาบิตคอยเนี่ยไปเป็นเงินค้ำ อ่า
ยังไม่ค่อยเข้าใจ
คือเขาเอาบิตคอยเนี่ยไปค้ำ100เหรียญ
ครับ
เขาก็กู้ออกมาเป็น stable coin เนี่ย50เหรียญ
อืม
ดังนั้นเนี่ยแล้วเขาก็ยินดีจะจ่ายดอกเบี้ย20%
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นก็หาคนมาฝาก
แล้วทำไมเขาถึงยินดีที่จะจ่ายดอกเบี้ยที่อัตราสูง
อ่ะนะเพราะว่านั่นคือในโลกของคริปโตเนี่ยคือการทำแบบนั้นเนี่ยคือมันก็เหมือนการเลเวลเลทคือเขาเชื่อว่าบิตคอยจะขึ้น และเขายังไม่อยากขายบิตคอย
อืม อ๋อ
แต่ว่าวันนี้เขาอยากได้เงินมาใช้
คือเชื่อว่าทรัพย์สินตัวเนี้ยมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะไปกู้เงินมาเพื่อจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ อ่า
ยอมเสียดอกแพง
อ่า
เพราะรู้ว่าทรัพย์สินเราเนี่ยยังไงเนี่ยมันทะลุดอกมันทะลุดอกอยู่แล้วอืม
มันจะขึ้น ถูกครับ ถูกครับ แต่ในขณะเดียวกันพอเขามีคนอยากกู้แบบเนี้ยมันก็เลยมีคนอยากฝาก
ครับ
ถูกไหมครับแล้วอย่างที่บอกพอเราฝากเนี่ยดอกเบี้ยมันมากกว่าฝากธนาคาร
อืม
มันก็เลยมีกระแสเงินไหลเข้าไป DeFi ค่อนข้างเยอะ
ครับ
มันก็เลยเริ่มมีกระแสในโซเชียลพูดถึงเรื่อง DeFi เนี่ยเยอะขึ้น
ครับ
นะครับ